สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มีวาระซ่อนเร้นหรือไม่ เพื่อไทยประชาธิปัตย์จวกรัฐบาล เย้ยบิ๊กตู่ไม่หลบหลังโควิด -19 อยู่ไม่ได้แล้ว นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีแหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคง ระบุพรรคฝ่ายค้านปั่นกระแสให้คนเกลียดชังรัฐบาล ว่าไม่แปลกใจที่รัฐบาลจะออกมาตรการต่างๆผิดพลาด ไม่สอดรับกับสถานการณ์ เพราะอ่านรายงานที่ไม่อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริง รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยึดอำนาจมา 5 ปี และกำลังเดินหน้าสืบทอดอำนาจเข้าสู่ปีที่ 7 มีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์บ้าง เศรษฐกิจวิกฤตตั้งแต่ก่อนเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่หลบหลังโควิด -19 การอยู่มาได้จนถึงเดือนพฤษภาคม 2563 ถือว่าปาฏิหาริย์มาก คำเตือนกาดอย่าตกนอกจากจะใช้ข่มขู่ประชาชน ยังใช้เตือนสติตัวรัฐบาลเอง ทั้งปัญหาขัดแย้งแตกแยก แย่งเก้าอี้กันอย่างหนักในพรรคพลังประชารัฐ จนคะแนนลด ประชาชนหมดศรัทธา ปัญหาการยึดอำนาจพรรคร่วมรัฐบาล จนเกิดการต่อต้านในพรรคร่วมรัฐบาลเอง ไม่แปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จะต้องคงพรกฉุกเฉินไว้ให้นานที่สุดการที่พลเอกประยุทธ์ลงนามในคำสั่งให้นายวิชัยโภชนกิจ อธิบดีกรมการค้าภายใน กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งเดิม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา เพื่อตรวจสอบกรณีการกักตุนหน้ากากอนามัยพลเอกประยุทธ์ต้องชี้แจงว่าการลงนามในคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติราชการในตำแหน่งเดิม เพราะเคลียร์ปัญหากันจบหรือไม่พบความผิด แสดงว่าพลเอกประยุทธ์เห็นด้วยกับการส่งหน้ากากอนามัยในขณะที่ประเทศไทยขาดแคลนหรือไม่ รายงานที่ยอมรับว่ากลัวฝ่ายค้าน คือการสารภาพว่ากลัวประชาชน ถ้ารัฐบาลสุจริตไม่มีอะไรต้องกลัว ฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างใกล้ชิด ไม่ให้นำพาประเทศไปผิดทิศผิดทาง นายอนุสรณ์กล่าว ด้านนายเทพไท เสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่มีเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า โพสต์ข้อความว่ารัฐบาลเร่งพิจารณาช่วยเหลือคนไทยทุกกลุ่มเพื่อฝ่าวิกฤตเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยกำลังเร่งออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มหลังจากได้ออกมาตรการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรมาแล้วโดยอีก 4 กลุ่มที่กำลังพิจารณาประกอบด้วย 1. กลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการจำนวนประมาณ 13 ล้านคนโดยมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ดูแล 2. กลุ่มผู้มีรายได้น้อยจำนวน 2,400,000 คนโดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแล 3. กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวนประมาณ 1,700,000 คนโดยให้ยื่นเรื่องร้องทุกข์ที่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคมนี้โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแล 4. กลุ่มคนผู้ได้รับผลกระทบฉุกเฉิน 1 ล้านคนโดยมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ดูแลส่วนตัวได้ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดพบว่าถ้าสรุปจำนวนตัวเลขผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลทั้งหมดนับตั้งแต่ผู้ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 16 ล้านคน ครัวเรือนเกษตรกร 10 ล้านคน กลุ่มเปราะบาง 10 ล้านคน กลุ่มผู้มีรายได้น้อย 2,400,000 คน กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1,700,000 คน กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบฉุกเฉิน 1 ล้านคน รวมยอดสุทธิของผู้ได้รับการเยียวยาทั้งหมด 41 ล้าน1แสนคน ซึ่งมีจำนวนมากกว่าวิธีการเยียวยาแบบจ่ายให้ทุกครัวเรือนทั้งประเทศที่มีอยู่ประมาณ 20 ล้านครัวเรือน หรือเลือกใช้วิธีการเยียวยาให้คนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน 100,000 บาท จะมีจำนวนผู้ได้รับการเยียวยาน้อยกว่า 41 ล้าน1แสนคนอย่างแน่นอนจึงไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลจึงเลือกวิธีการเยียวยาแบบที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันซึ่งเสมือนเป็นการเยียวยาให้กับคนไทยเกือบทั้งประเทศถ้าหากรัฐบาลได้ใช้วิธีการเยียวยาทั่วหน้าทุกคนตั้งแต่ต้นจะไม่มีความยุ่งยากหรือปัญหาในทางปฏิบัติเลยและสามารถทำได้เสร็จสิ้นภายในไม่เกิน 10 วันแต่เมื่อรัฐบาลเลือกวิธีการเยียวยาเป็นเฉพาะในแต่ละกลุ่มเช่นนี้ก็ต้องเสียเวลาในการดำเนินการไปประมาณ 2 เดือนกว่าจะเสร็จสิ้นโครงการทำให้เกิดความเดือดร้อนในหมู่ประชาชนจนถึงขั้นออกมาประท้วงและฆ่าตัวตายหลายรายจึงเกิดข้อสงสัยว่าทำไมรัฐบาลทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากโดยไม่จำเป็นหรือการใช้วิธีการโอนเงินให้ผู้เดือดร้อนทุกคนโดยทั่วหน้าโดยไม่ต้องลงทะเบียนจะเป็นวิธีการที่ง่ายเกินไป ทำให้ประชาชนไม่รู้สึกว่าเป็นบุญคุณกับรัฐบาล หรือว่ารัฐบาลมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ